โลกพัฒนาไปเร็วจนเราลืมไปแล้วว่าอดีตเราเคยเป็นอย่างไร ไปดูกันดีกว่าว่าในปี สองพันห้าร้อยสาม กรุงเทพเราเป็นยังไงครับ เนี่ยครับยังมีรถรางอยู่นะในตอนนั้น ซึ่งเป็นต้นกำเนิดรถไฟฟ้าในปัจจุบันนี่แหละครับ การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ก็ แบบ เรื่อยๆเอื่อยๆนะครับ ไม่เร่งรีบเหมือนในปัจจุบันนะครับ ซึ่งในคลองก็ยังมีเรือพายแบบกลางธรรมชาติ สบายๆนะครับ เหมือนดำเนินสะดวกเลยนะครับเนี่ย แต่นี่คือกรุงเทพในสมัยก่อนนั่นเอง และนี่ก็คือน้ำแข็งใสนะครับ ไม่ใช่ ปังชานะครับ นี่คือน้ำแข็งใสน้ำแข็งตรูนสมัยก่อนก็กินกันแบบนี้แหละครับ ข้าวของก็จะเป็นแบบพื้นบ้านขายกัน เนี่ยครับ มีหมึกมีนู่นมีนี่ ชีวิตแบบสโลไลฟ์นะครับ มีความสุขแบบเรียบๆง่ายๆ ไม่ต้องเร่งรีบเหมือนในปัจจุบัน ยังมีการขี่ควายทำนากันอยู่นะครับ นี่แหละครับ กรุงเทพในปี สองพันห้าร้อยสาม นั่นเอง